ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ทานหอยเสร็จแล้วก็จะค่อยๆขับรถเล่นนะคะ โอ้ยค่อยๆขับหน่อย บรรยากาศ อันนี้คนขับนะคะ <laughs> อ่า อันนี้รถ ค่อยๆขับ ค่อยๆขับ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนรถแข่ง จะขับรถจะประมาณนี้แหละ อันนี้เส้นทางนะคะ ไปกินหอยเสร็จก็ขับกลับมาบ้าน ก็ขับผ่านมาเรื่อยๆ Die mais wel uh, โอ้ข้าวโพด Schatje maar gewoon kletsen. อันนี้บ้านนะคะ
We kijken nog even de brouwerij open.
โอ้อย่าละกันโอ้
Hoe laat is het?
อันนี้
Even gesloten.
คือแกจะเป็นคนชอบขับรถ แกจะชอบรถ พวกเนี้ย อ้าว จอดซะแล้วกำลังมันเชียว
Gesloten.
อย่าดิกอ่ะเขาว่าจะจอดดูร้านหมักเบียร์ ไม่รู้จักกัน ข้าวโพดสูงมากเลยตอนนี้ข้าวโพดเห็นไหมคะข้าวโพด ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้พาชมบรรยากาศ สบายๆวันเสาร์นะคะ เอ้ย ขับดีๆได้ไหม ความตื่นเต้นอะไร ที่เห็นเขาวางดอกไม้อยู่กับต้นไม้แสดงว่าจุดนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ รถชน แล้วลูกหลานเขาเสียอะไรอย่างเงี้ย Mooi boerderij, schatje.
อันนี้บ้านที่มันมีที่มีตัวก่อสร้างอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่ามันเป็นเหมือนกับพวกบริษัทหรือว่าเป็นเหมือนกับ เออเขาเรียกว่าเหมือนกับพวกชาวสวนชาวไร่ก็จะต้องมีที่เก็บรถเก็บอะไร แต่ถ้าบ้านคนปกติจะไม่มีนะคะ จะเป็นบ้านหลังเดียว หรืออย่างมากก็จะมีตัวอาคารจอดรถ แต่ถ้าอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น เอ่อ ที่ปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขตบ้านคน เธอขับดีๆได้ไหม โอ้ยจะเป็นแต่สร้างสลอ <laughs> หายสะดอกเออ จะเป็นเฮ็ดไซข่อยกำลังบรรยายอยู่ สวิตสวาดแห้ง
Dan het reservoir rijden.
ยาดกัน อากาศดีๆ คนก็จะแบบไปนั่งอยู่ตามร้านอาหารเหมือนที่เราไปนั่งนั่นแหละนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานเล่น วันนี้อากาศก็ใช้ได้นะคะ ไม่ได้นี่แต่ว่ามันจะแดดไม่จัดพอดีเลยนะ จริงๆอ่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น ตัวนี้จะเป็นเขตอีกโซนหนึ่ง อันนี้เป็นอีกโซนนะ ทางกลับ เห็นไหมคะ ข้อข้อแตกต่างของเขาก็คือเราจะไม่ค่อยเห็นขยะนะ ตามข้างทางจะน้อยมากนะคะ ที่จะมีขยะวางอยู่ ใจเย็นๆ ค่อยๆขับ โอ้ย rustig เขาไม่ให้ขับเร็วขนาดนี้นี่มันเขตชุมชน กรรมเวรชีวิต สวีทสวัสดสวัสดสวีทมาก เข้าไปดูบ้านหลังนั้นไหมอ้วน ใกล้กระดาษเฮาส์ <laughs> เข้าไปดูบ้านหลังนั้นไหม <laughs> หาบ้าน
Hier kijken.
อย่านี่นะ คือแกกำลังยาดฟูคนเดโต แกกำลังหาบ้านไม่ใช่อะไรหรอกมันไหนดาเฮียอิน หาบ้านเพราะว่าบ้านแกน่ะ แกขน ขนของแกชอบสะสมพวกกระดาษพวกของเก่าแล้วบ้านก็ดูแค่ ใจเย็นเย็นโอ้ย rustig ขับหาวิว โอ้ย นี่แกชอบบ้านแบบนี้มันเป็นเหมือนลักษณะบ้านแบบอยู่ข้างนอกแล้วมันจะมีตัวตัวแบบ ตัวบ้านมันเป็นเหมือนบ้านสวนเดิมนะคะ แล้วมันก็จะมีไอ้นี่ด้วย อ่ะ มันจะอยู่แบบไม่อยู่ในจุดที่แออัด โอ้ยฉันละเกลียดนักหนา วันนี้ ไม่น่าจับรถคันนี้มาเลย ชีวิตฉันก็เลยไม่แบบสงบสุข ระวังรถมาหน่อยเนี่ย แสดงแสดง อันนี้หลังนั้นแกชอบ มันอยู่ข้างนอก มันก็จะไม่แออัดกับใคร แต่ว่าบ้านที่อยู่ตอนนี้ มันก็ไม่ได้แออัดกับใครหรอก แต่แกชอบของแก มันอยู่ด้านนอกแล้วแกจะมีที่ที่สำหรับวาง เออเอาเอาของแกเก็บได้ไง ที่แยกออกจากตัวบ้าน แล้วตอนนี้ก็จะบ่น แกก็จะบ่นบ้านฉันหลังเล็ก บ้านฉันหลังเล็ก มันไม่ได้เล็กหรอกค่ะ แต่คุณขนของมาทุกวันมันก็เต็มใช่ไหมเออ นะ เห็นไหมคะ บรรยากาศสุดยอดเลยระหว่างทาง เราจะเห็นว่านี่คือข้อแตกต่างนะ การปฏิบัติตามกฎจราจรของเขาก็จะปฏิบัติกันจริง ๆ มันก็เลยไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่ แล้วอุบัติเหตุใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยจะน้อยมาก นะ แล้วก็ดูถนนหนทางขยงขยะมันก็จะไม่ค่อยมี อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาเขาดูแลได้จริง ๆ เขาปลูกฝังกันมาได้จริงๆ ที่จริงก็ไม่ได้ปลูกฝังเท่าไหร่นะ แต่เด็กๆก็ไม่ทำลูกที่บ้านเขาก็ไม่ทิ้งนะเขาก็เอาไปทิ้งถังขยะ เออ ก็ดีอยู่ มันอาจจะเป็นเพราะว่า เออเขาเห็นคนทำเขาก็ทำตามว่า เออ ไม่ให้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ คุณ โอ๊ย เข้าตรงนั้นไหม เออ ฉันจะต้องทำไมต้องจับรถคันนี้มาเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นรถแข่งนะคะ แกเป็นคนชอบ rustig อันนี้มันเขตชุมชน ขับเบาๆ <laughs> เป็นไงคะบรรยากาศ บรรยากาศดีเนาะ อือฮึ ไหม พาดูพอบอกว่าอัดวิดีโอแกพาขับดูไปทั่วเลย อันนี้ก็เป็นอันนี้จะเป็นเขตโรงเรียนนะคะ นี่โรงเรียนเขานะ อันนี้ก็เป็นชุมเขตหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเห็นโบแดงอยู่หน้ารถเชียว เนี่ยขับโอ้ยที่จริงนะสวยจะบอกไอ้ว่าปกติมนุษย์เขาเขาไม่ให้ขับอย่างนี้หรอกค่ะเขาก็จะขับแบบมีมารยาทด้วยตรงนั้นนะสวย อันเนี้ยขับแสดงมากเลย เพราะว่าแกขับพอแกบอกรถคันนี้มันจะขับ คือจะขับเบาๆไม่ได้ มันเป็นรถแข่งไง มันต้องขับประมาณอารมณ์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยดูแล้วกลุ้มใจ <laughs> ใจเย็นๆ ค่อยๆขับหน่อยสิ โอ้ย อ่ะ ให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไหมเนี่ย มุ้งม้าเต็มเลยนะคะ ข้างทางบรรยากาศก็ถือว่าดีเลยแหละ นะ นี่ เออ อันนี้ข้างทางเห็นไหม นี่คนก็พากันแบบเดินเล่นนะ เออคนเดินเล่นหมูหมาเป็ดไก่ว่ากันไป Rustig โอ้ย ฉันจะเป็นลมตาย โอ้ อันนี้ ใช่ อันนี้เป็นโรงพยาบาลสัตว์ ไม่ใช่โรงพยาบาลสัตว์หรอก ก็คือว่าถ้าสัตว์เจ็บไข้ได้ป่วยเราเจอข้างทางเราโทรเขาก็จะไปรับเอามาดูแล ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรก็ช่าง เขาจะไปรับ อันนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่ใช่ไหมหมู หรือว่ากลมๆเมอร์หรือว่าแตง เออ ทุกอย่างแหละ โอ้ยตาย เคล็ดขัดยอกนะคะ คุณคะเหลือไว้โค้งสักนิดได้ไหม อุ้ยดูเขากำลังสร้าง ใจเย็นได้ไหม เดี๋ยวจะเอาฉันลงคลอง <laughs> โอ้ยฉันเป็นเห็ดใส่ฉันแห้ง <laughs> บอกว่าจะถ่ายวิดีโอ นี่นะคะ ทิวทัศน์บ้านเขา ว่าจะประมาณนี้ คอยดูนะว่าแกจะทะลึ่งไหม ถ้าเลี้ยวขวาก็คือเลี้ยวกลับไปทางหมู่บ้าน ถ้าเลี้ยวซ้ายแสดงว่าแกแกล้งเรา เขาจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวดูนิสัยเขา ฮะ เลี้ยวซ้ายเห็นไหม ว่าแล้วว่าเราโดนแกล้ง ไม่ใช่แกล้งเราค่ะ เขาเจตนาดีอยากให้เราชมทิวทัศน์ดูชาติเป็นเยเยเบเนลีฟ
Lief, altijd.
Ja, jij wil ons veel laten zien zeker.
Ja.
<laughs> แกบอกว่าแกอยากจะพาดูเยอะๆ ก็เลยขับรถต่อนะคะ เจตนา แต่ว่าเสียงจะดังหน่อย บรรยากาศสุดยอดเลยนะ เขากำลังจะไถเตรียม เตรียมดินเตรียม ตรงนี้นะ เคยคิดว่าชอบนะ แกว่าจะมาซื้ออยู่มันเก่ามาก เก่ามาก เนี่ย ขนาดเก่าๆแบบนี้นะ ถ้าตีเป็นเงินไทยเขาว่าจะขายประมาณสี่สิบล้าน เก่าๆแบบนี้แหละนะ ก็เลยแกก็เลยไม่เอา เพราะว่าด้วยความที่มันต้องทำอีกเยอะไง ก็เลยไม่เอา เออ นั่นแหละ ประมาณล้านห้าไหมล้านห้ายูโรว่าเขาจะ อุ้ยคอกม้าสวยมากบรรยากาศน่ะ ดูดูนะคะ อากาศมันร้อนต้องฉีดน้ำให้ อ่า ออดเมนยายนี่เฮีย โอ้ย แกจะพามาบุทรายอ่ะ ถนนทรายอารุสตึกไก โอ้ย ตายแล้ว Rustig, rustig. ชัน อันนี้มันเป็นสนามสนามรถเล่นนะคะ ก็คือถนนแบบนี้จะเหมาะกับรถแบบนี้นะคะ แกบอก เออ มันเป็นลักษณะรถแข่ง ลุยทรายลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโหอย่างนี้คือสุดยอดมาก <laughs> นี่นะคะ หมูหมาเป็ดไก่ช่างมัน ไปอีกแล้ว เห็นไหมคะ บรรยากาศคือสุดยอดมาก โอ้โห นี่เลยนะคะ <laughs> กินยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ สักหน่อย <laughs> อันนี้หลังบ้านนะคะ อันนี้บ้านเรานะคะ อันนี้เป็นหลังบ้าน
Ik moet zeggen dat ik af en toe ook wel een bezierskanon ga.
ฮะ
Ik moet zeggen dat ik af en toe ook wel een bezierkanon ga.
<laughs> แกจะชอบแนวนี้นะคะ คือมีบ้างที่ขับรถอารมณ์แบบนิ่มๆ แต่ว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์แก ขับแบบว่าแบบลุยเลยนะคะ Ik zei, ik zei net tegen ze van, dat is voor jou, is eigenlijk een soort van speelgoed van de, voor deze auto,
Ja.
op dat route. Hè? En dat vind jij gewoon, mm, gas geven, jouw dingen.
Ja.
<laughs> ถึงบ้านเราแล้วนะคะอาใจเย็นๆค่ะ <laughs> โอเคนะคะอ่ะโอเคเนาะอ่ะถึงบ้านแล้ว สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ